ข้อที่ 4 ข้อที่ 4 รถกระบะ4ล้อน้ำหนักรถเปล่าเนี่ย 10,000 นิวตัน รู้ไหมเนี่ย 10,000 นิวตันกี่โล
พันโล
เพราะว่า10 นิวตันนั่นก็โลนึงโอเคถามไม่งั้นนะ ทุกสินค้าอีก 6,000 นิวตัน การกระจายน้ำหนักล้อหน้ากับล้อหลังคือ40 ต่อ 60 แบ่งเป็นส่วนนะก็คือ4 ต่อ 6 โอเคไหม ล้อหน้าล้อหลังใช่ไหมแล้วในข้อนี้เนี่ยวาดรูปหน่อยก็ดีนะมันเป็นรถกระบะ4ล้อเราก็วาดรถกระบะ4ล้อ วาดง่ายๆอย่างนี้ นี่ล้อ โอเคดูออกไหมล้อหน้าล้อหลัง
อันเนี้ยหน้า
โอเค เดี๋ยวเลื่อนล้อหน่อยล้อ โอเคประมาณนี้นะ แล้วคราวนี้เนี่ยการกระจายน้ำหนักก็คือ
4 ต่อ 6
40 60 ใช่ไหม คำว่าคือล้อรถเนี่ยที่ล้อรถเนี่ยถามจริงๆถ้าเขียนแรงเนี่ย ที่ล้อรถเนี่ยมันต้องมีแรงประยา ถูกไหม แล้วตัวนี้คือ N หลัง โอเค แต่พี่ใส่2 เข้าไป
สองเพราะมันมีสองล้อ
2 ล้อ แปลว่า N หลัง N ลอลิงหมายความว่าแต่ละล้อของล้อหลังอันนี้ก็ต้องเป็น 2N หน้า ถูกไหมครับ
ต้องใส่ที่ล้ออะไหล่ด้วยไหมคะ
แล้วคราวนี้เนี่ยดูต่อนะ เขาบอกว่า เส้นผ่าศูนย์กลางเดี๋ยวค่อยว่ากันเรื่องนี้
ค่ะ
กระทะล้อเดี๋ยวค่อยว่ากันหน้ายางกว้างค่อยว่ากันความดันลมเท่านี้จงหาพื้นที่สัมผัสระหว่างยางกับผิวของล้อแต่ละล้อเป็นเท่าไหร่ โอเคนะเอาแหละ ใจเย็นๆเรื่องของเรื่องก็คือว่า ไอ้ สมดุลนะ รถคันนี้มันไม่ลอยขึ้น แปลว่าแรงขึ้นกับ
ก็แรง
แรงลงแปลว่าตัวหนึ่งเนี่ยคือแรงลงที่เป็นน้ำหนักรถเองเนี่ยคือ 10,000 ถูกไหมฮะ
ยังมี
แล้วก็น้ำหนักบรรทุกอีก
หนักบรรทุกอีก6,000
6,000 แปลว่าตอนนี้เนี่ยน้ำหนักรวมแล้วคือ 16,000 แต่คุณต้องแบ่งให้ล้อหน้ากับล้อหลังไปตามสัดส่วนที่มันจะเป็น ถูกไหมครับ แต่คราวนี้เนี่ยก่อนอื่นเลยเนี่ยคุณก็ต้องรู้ว่าแรงขึ้นกับแรงลง โดยที่ยังไม่ต้องสนใจข้อมูลตัวนี้เพราะโดยธรรมชาติของฟิสิกส์บอกว่าแรงขึ้นกับแรงลง แปลว่า 2n หลังบวกกับ 2n หน้าเท่ากับ 16,000 แล้วคุณก็2ตัดตลอดเหลือ 8,000 ถูกไหม แล้วจากนั้นเนี่ย คุณก็ไปหาซิว่าถ้าเกิดเขาบอกมาแบบนี้มันแปลว่าอะไร มันแปลว่าเขาบอกว่าล้อ การกระจายน้ำหนักหน้าต่อหลังใช่ไหม ถูกไหมเป็น4 ต่อ 6 แปลว่า n หน้าส่วนด้วย n หลังมันเท่ากับ4 ส่วน 6 หรือ2 ส่วน 3 นั่นเอง ถูกไหม
ถูก
โอเค ดังนั้นเพื่อให้มันดูแล้วเนี่ยตามเขาเรียกว่าการคิดเลขมันดูเก๋าขึ้นหน่อยนึงพี่ส่ายก็จะไม่ตัด2แต่ว่าจะย้ายขึ้นไปจะเห็นว่า 3n หน้าถูกไหมเท่ากับ 2n อะไร n หลังเพราะพี่จะปรากฏ 2n หลังที่ตรงนี้เป็นตัวเดียวกัน ก็เลยต้องใส่ตัวนี้ด้วย 3n หน้า ถูกไหม
ค่ะ
ก็กลายเป็น 5n หน้า
5N หน้า
แล้วเราจะได้ว่า 5n หน้า เท่ากับ 16,000 โอเคเอา
16,000
5 ไปตัด 5 3 15 3,200 ไหม
3,200
n หน้าเท่ากับ 3,200 ถูกไหม ดังนั้นน้องจะรู้ n หลังทันทีน้องก็แทนค่า n หน้าด้วย 3,200 ถูกไหม ก็จะรู้ n หลังทันทีใช่ไหมเอา 2 ตัดนี่ได้ 1,600 1,600 คูณ 3 4,800 ถูกต้องไหม โอเคคำถามดีกว่า คำถามถามว่า จงหาพื้นที่สัมผัสระหว่างยาง นะครับระหว่างยางกับผิวถนนของล้ออะไร ล้อหลัง ถูกไหม คือล้อนี้
หลัง
ดังนั้นเนี่ย แล้วเราจะทำยังไงดี เขาต้องการหาพื้นที่สัมผัส
พื้นที่สัมผัส
ล้อเนี่ยเวลามันสัมผัสกับถนนเนี่ยนะ ตัวนี้คือถนน เวลาล้อมันสัมผัสเนี่ย มันต้องแฟตอยู่หน่อยหนึ่งเข้าใจแฟตไหม มันต้องแฟตนะ คือไม่ได้สัมผัสแบบกลมคลิกแล้วก็สัมผัสแค่จุดพอยต์เดียว แต่มันต้องแฟตอยู่หน่อยหนึ่ง
อืม
โอเค แล้วแฟตก็คือยางมันเป็น3มิติอย่างนี้ แปลว่าหน้ายางที่สัมผัสก็คือพื้นที่ตรงนี้ ถูกไหมเป็นพื้นที่สี่เหลี่ยมมันจะเป็นรูปสี่เหลี่ยม เขาถามเป็นพื้นที่ว่ากี่ตารางเซน แล้วเราจะยังไงดีอะ เราจะยังไงดีอะตอนนี้เรารู้ว่าโอเคเรารู้ว่า n หลังเนี่ย n หลังเรารู้เท่ากับ n หลังเท่าไหร่ n หลังเท่ากับตัวนี้ไหม หน้า
N
n หน้า 3,200 ใช่ n หลังนี่ n หลัง
4,000
4,800 n หลังคือ 4,800 นิวตันใช่ไหม เรารู้แรงนิวตัน แล้วเรารู้ความดัน 400 ลมยาง
P เท่ากับ F ส่วน A
ใช่ 400 kPa แล้วน้องต้องไปเข้าสู่เรื่องเขาต้องการพื้นที่ก็คือตัว A ความดันแรง A เกี่ยวอะไรกันใช่ไหมมันก็มีสูตรอยู่แล้วใช่ไหม ว่า
ความดัน
P เท่ากับ F ส่วนอะไร
F ส่วน A
F ส่วน A คุณอยากได้ A ไง A เท่ากับ F ส่วน P ถูกไหม ดังนั้น F ของน้องก็ใส่ไป 4,800 หารด้วย P คือ 400K ถูกไหมครับ
ค่ะ
K ก็คือ 10 กำลัง 3นั้นตรงนี้ก็จะออกมาตัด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 ได้
10กำลังสาม
12ไหม
สอง
12 คูณ 10 กำลังลบ 3 หน่วย
กำลังลบสาม นิวเอ้ยไม่ตาราง อันตอนนี้มันเป็น
ต้องเป็นตารางเมตร
ต้องเป็นตารางเมตรก่อนนะตอบถูกทำไม
เพราะว่าด้วยตัวกฎ
เพราะนี่นิวตันนี่กิโลนี่คือเป็นปาสคาลถูกไหม โอเคแอมงงอะไรวะ
เปล่าค่ะหนูไปมองหาในโจทย์ว่า
หาทำเหี้ยอะไรก็ไม่ต้องหาในโจทย์เพราะมึงต้องดูนี้ก่อนมึงแทนนิวตันกับมึงแทนปาสคาลเข้าไปมึงต้องเป็นตารางเมตรก่อนในโจทย์มันไม่เกี่ยวนี่เข้าใจถ้าเราจะมองหาในโจทย์พี่ไม่ได้ถามว่าโจทย์ถามหน่วยอะไรพี่ถามว่าเฮ้ยเราได้หน่วยอะไร
ใช่ ค่ะ
ถูกไหม ถ้าผมถามคุณว่าคุณได้หน่วยอะไรว่าคุณต้องย้อนกลับไปดูบรรทัดก่อนหน้าคุณตรงนี้ว่าคุณใช้หน่วยอะไรคิดอยู่คุณใช้หน่วยในระบบ SI ถูกไหมจนกว่าพี่ถามว่าโจทย์ถามหน่วยอะไรแล้วคุณค่อยไปดูตรงนี้ไม่งั้นคุณก็เอามึงต้องไปหาในโจทย์ตลอดเหรอซึ่งถือว่าเป็นความบกพร่อง พี่นับว่าบกพร่อง เพราะอะไรเพราะว่าการที่ตรงนี้คุณต้องรู้หน่วยคุณเองแล้วไม่ต้องอ่านจากโจทย์เพราะว่าทุกอย่างโดยบังคับด้วยสูตรในระบบของ SI โอเคแล้วคุณก็ไปตอบตารางเซนมาแต่ตัวนี้ก็ได้ตารางเมตรก่อนใช่ไหมเอาแหละ แต่ละตารางเมตรมีกี่ตารางเซน คุณต้องเปลี่ยนมา คุณเคยเปลี่ยนตารางเซนเป็นเมตรไหม
หนูเปลี่ยนตารางเซนเป็นเมตรอะ
ตอนที่คุณเปลี่ยนใช่คุณต้องย้อนกลับว่าคุณเคยเปลี่ยนตรซ ตารางเซนไปเป็นตรม คุณเคยคูณด้วย10ลบอะไร
-4
ถ้าคุณเปลี่ยนกลับก็แค่กลับกัน
เป็น10กำลัง4
คูณ10กำลัง4โอเคแปลว่าเอาตัวเลขนี้คูณ10กำลัง4เข้าไปเดี๋ยวกำลัง4ไปตัดกับลบ3เหลือ10กำลัง1ตอบเท่าไหร่ครับ
120
120ตารางเซน
ตารางเซน
เป็นคำตอบ โอเคไหม เอาละ ดังนั้นข้อนี้เนี่ย ลองทวนดูแล้วกันนะ หลักที่ควรได้คือสมดุลแนวดิ่ง
อืม
โอเคเราค่อยไปดูจากข้อมูลโจทย์แต่ต้องระวังอย่าลืมเบิ้ล2เข้าไปนะตรงนี้สำคัญเพื่อเด็กจะพลาดกัน นะครับเสร็จละ